ครั้งนั้น พระราชโอรสเสด็จออกไปในป่า เพื่อเสาะหารากไม้และผลไม้ตามปกติ ฝ่ายนางนาคมานวิกา ครั้นเห็นว่าพระราชโอรสไม่อยู่ จึงเข้าไปในบรรณศาลา เห็นเครื่องลาดทำด้วยไม้ และบริขารที่จัดไว้อย่างเรียบง่าย จึงคิดในใจว่า คนที่อยู่ที่นี่น่าจะเป็นบรรพชิตท่านหนึ่ง เราควรทดลองดูว่า เขาบวชด้วยศรัทธา หรือเป็นหนีโลกมาอาศัยป่านี้เท่านั้น นางคิดต่อไปว่า ถ้าเขาบวชด้วยศรัทธา ใจย่อมน้อมไปในเนกขัมมะ ย่อมไม่ยินดีในที่นอนอันเราตกแต่ง แต่ถ้าเขายินดีกามคุณ ย่อมยินดีนอนในที่นอนที่เราจัดแจงไว้ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราจักได้เขาเป็นสามี และจักอยู่ณที่นี้เอง ครั้นคิดดังนั้นแล้ว นางจึงกลับไปยังภพนาคนำดอกไม้ทิพย์และของหอมทิพย์มาจัดแจงเป็นที่นอน ปูลาดด้วยดอกไม้หอม เกลี่ยจุนของหอมประดับทั่วบรรณศาลา แล้วกลับไปยังภพนาคตามเดิม ครั้นเวลาเย็น พระราชโอรสเสด็จกลับจากป่า เข้าไปในบรรณศาลา ทอดพระเนตรเห็นที่นอนอันงดงาม ทรงดำริว่า
ใครหนอ มาจัดแจงที่นอนนี้ไว้ ดอกไม้ก็มีกลิ่นหอมยิ่งนัก น่าอัศจรรย์จริงหนอ